เงินให้ก่ันเป็นเงนินเ,นเอ,อ้ยเย็นเด้อเงิน,เ,น,ยนเ,ออเย็นเ,ออเย็นเย็นที่บ้านให้กับให้บริจิตก็าวน,นาออไปมอบอสิ้นหมู่ปรทูุให้เอ้ผุดน้ำแนไอ้เต๋อลำพ่อเนาะ<ด>แล้วก็มีตู้ของทั้งน้องน้ำพ<ด>นเนาะ อ่าแบบนี้น่ะพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจพี่น้องเอ้ยหักแพงเนาะหมอบเงินหมอบค้ำห้บัวจิตเนาะเก็บไว้พี่น้องจักจิเก็บจะหน่อยก็สิเปลี่ยนไปเติมนละมันมาจ้ะให้สามีนะวายอบวายอบให้สามีนะพี่น้องเอ้ยเป็นเงินจำนวนอ่าหนึ่งพันเนาะหนึ่งพันกับห้าร้อยบาทอ่าหนึ่งในโอกาสย้อนเนาะ ย้อนวันเกิดเนาะย้อนหลังวันเกิดย้อนหลังวันเกิดเนาะโอ้ยอาทิตย์แล้วเนาะที่ผ่านมาวันที่ไหงก็ตุ้งเตี้ผู้เดือนนั้นผู้วันที่ชาวสามเดือนที่ผ่านมาเนาะโอ้ยอย่าอะนักเยอะนักโอ้ยคนทองคนใส่อย่าอะนักมีคนมีทองเนีอยเยอะนักแม่นบอกจะมีทองบ่ข่อยก็มีคือกันฮึบอ่าวายออกวายออกสุดเลยเนาะบัธรรมดาสัมีินาเนาะ เยอะนักเยอะนักโอ้ยคนทองคนใส่เยอะนักมี <c oughs> คนมีท,อง,มทองนะเยอะเยอะนักแม่บอกจะมีทองบ่ข <c oughs> ่อยก็มีคือกันฮึบอ่าใบหย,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 ยอกใบหยอกพี่น้องเอ้ยเนาะบธรรมดาสาม,มีนาเนาะเอาเจ้าะจะขึ้นไปเรียกฮะเดี๋ยวข่อยจะไปเอาของกันเอาไปเอาเข้าวก่อนเอา,สบา,ส,บาสบายดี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 เจ้าพี่น้องเด้ออ่าอยู่ดีมีเฮงมั่นสุขทุกคน Còn không phải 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 không

เมื่อยกระอดเอาเร็วพี่รอ,องเลยพี่รองเลยภาพกระยักสีฉันๆันเเด้อพี่น้องดเด้อพอดีโทรศัพท์มันโดนเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่มีระบบกันสัน้นมันใช้มันใช้ลายใก็ใช้ลายกับอันกันสั้นหายไปพี่น้องเนาะเอา้า ่นเป็นเมื่อก่อะจงในนาเพน, <c oughs> หน่หนาน, <c oughs> นหานาบ้ขึ้นไปดีนะเมื่อก่รจะมีใคนอยากทาครีมทาข้ามไปชังมีหอดเวลาทาครีมอะ่ะทาให้ตัวเพื่องเมืงก็แม่นอ่าขับรถอีแเซนในเข่า่นชุกบุดเลย ใช่ครับพี่น้องขันบอไดสไน่าใหขึ้นนันบ่อเน น er. sí> ี่นั่นนั่นนั่นนี่อะไรเน่ยสู่นั่นั่นอีกนั่นี่ยังเขางั้นบ้านนี้ยังเงือบอะไรเขางั้นก็ได้เกี่ยวจักอาทิตย์หรือว่าส่งอาทิตย์นี่แหละเป็นองเนาะก็แล้วนันี่ตะบนนาหน้าใกล้แต่ยังมาทันในแตะมันเลยมันก่อนนะไปด้วยนะที่เป็นยังไปด้วย เฮียเลยเนาะมาท่าต่ฮ่าฮ่าฮ่าฮขบคันมาเลยโอ้อน,นี่ขึ้นมาแต่น้าขึ้นมาแต่น้านั่นก็เลยได้เกียวเลยนี่มันเืองเลยเก่ยว่เนานะเมาย,ยพี่นงเยเนาะยังรายยังร้ายมาซอยเพี่นงเนาะ น,นี่เกี่ยวในก็ะไลได้หรอน,นี่ยมาตัวยิ่งดีว่าพ่นบม่ได้ตกพี่น่ไว้ต้องเพราะว่าเศร้าแล้วกัน,เ,นเรื่องเป็นข่าวเมากุเรื่อง,องน,น,นะผู้ให้ให้ตะพุนคือสีน,นั่นักคักอะไร หนึ่ะสองใหไเต็มคันรถคอยได้ไม่ดินน้นเลย กินมาไม่ปล่อยปลาเลยปีนี้ทีได้กินยิ่งว่ยำแรงเนาะพี่กายนี่ยิ่งว่าได้ปล่อยอยู่ปีนี้ไม่ปล่อยเลยพี่เด้อเพราะว่าได้กินกับปลานั่นแล้วตาเก่าพี่กายนี่แล้วยังเอิดอยู่ ที่ไกตัวมือน,นะไม่ได้เกี่ยวได้เขานะถ้าพอเราวาไปเหกก่อนมืนอกัเาเอาไปเหกหน้านันก่อน,ม,น,ม,น,นมือเรามือ

เห็นนะไปใช้คือมาเห็นมาจิตเห็นเดียวกินเห็นดินดใช่เองเองเองงอยู่เก็บเก็บขามาได้เก็บขามามาเอาเข่าลงเอาลงๆๆบานนี้เด้อพี่น้องเด้อมึงก็ได้เอาเอาเข่าลงก่อนโอ้สบายดีไแกเขา่าป้าเออสบายดีสบายดี

มาด้วยโอ้เห็นขัดเนาะอันนี้เราจะเอาเห็ดกระปุกเนาะครอกระปุกงามผี่นองเลยขางามนี เขาไม่เขาไม่หอมกุ้มกมแล้วนี่อะอไรเขาเก่าอย,ยู่ตีไรพุ่งหมูอะไรทำไงเอ้าเหนียงมันมึนนงจี เอาบอ่เงินเลยเออเอาอะไรคืว่าคนจิตกจากนอกอับอะไรเจ้ามาประทันหมูนนเจลเได้คนออกเลยไหอไู่ไหนนอเฮยว้าหู้าเปนยังน้อ แค oh, okay. um, uh, uh, huh? oh, ่เดียวเหรอโอ้ยดูเลยปึ๊่ฮะแค่ไ xin mời chị tiết là phân tôt ta chị tiết con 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 tôt con ฉันก่ท้องเลยนะเต็มเยอะหนิำลังนีได้นี่หรอวะโอ้ันนี่กนี่ก็พอกินแล้วนะคันบ่ขายน่ะน้เบดนเบิดน้ำขายน่อทเ่าต่อแต่ละปีก็ได้สิ่งเลยคันบ่อขายน้มิว่าอ้๊บเปีนึ่งก็ได้แหละสักสอปี Năm bắt buông mì vừa lá xin lỗi. Tô ván, nè kỳ đọc lên. Nó có chấm này, hay nó, tô ván nó. Tô ván chấm đó, thổ Tô ván chấm mì lên. Tô ván chấm mì lên. Tô ván chấm mì lên.

ปลาอืมแคปไปนึ่เดยเนี่ยอย่เงี้ยว่าขนาดมันมีรูมีเต่ายหงเงี้ยว่าเอานี้แล้วมันมีลูมมีเต่าเห้งเงี้ยคนนี้ออแต่

มันหล่นไว้เนาะเขาอันนี้เนาะอ่อนเนาะพลอยเนาะพลอยเนะตีมันจะตีโปะโปะตีด้วยจ้ะตีเขาเลยตีบ่เขาตองฟันเนาะเช่วยสะพอเถอะเลยสะพอแล้วโอ้ตีกันตี้เลยโหไลยคุณเข่าก้อนพี่น้องเลยเนาะคุณเข่า Con khảo may nó no. Con khảo may Tỉnh nghe đó Tỉnh lan nó Nào con khảo may tỉnh lan Nào Bye. Mm. Yeah, bye.

ううไปจุบอ่าใครแล้วใค่แล้วใค่แล้วให้กรแล้วอ้าวจุ๊บอ้าชุ๊บอ้าว

นี่นี่ไปเที่ยน่ะมานี่ยังมาแล้วดิยังบ่ทะโอ้ยังบ่แล้วเลยโตเดียวก็ <tiny of transportation> <s architecturaludo>

บรรยากาศสิเลยพี่น้องเอ้ยผึนอ่ะมันกระแสไม่น่าเลย กล้องเลยใช่เหรอมึงดูผลสิตกแล้วอย่าพาตกไปเชีย่ยวเขาให้มันแล้วก่อนกินน้ <c oughs> นำก่อนไปนั่งเลยนะอานรถเขาเมี่ยนหรอ ยังห้อนสี่โมงชิพาหามงแล้วไปเอยเป็แบบเดียวเนะคำไว้ดิไเห็นแล้วกินบารนะึเล้ากินบะอ่ะ้ะเคิรน มบ้าชัวร์มุดลงไปจังมุดได้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ยคนเข่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะชิบมานนี่แหละเอากูเจันหักเล้เอกูนั่งเลยพี่ช่างนั่งไหนยู่บันนี่ เจ้กดเขาประกอบไเด๋ยเดี๋ยวสิประกอบจ้ก่อไหนวันบนั่งก็เยอะแยะปุ๊บโอ้ยตายเลยเนาะมานั่งน้ำให้กันั่งอันนี้นะบนตังก็มีอยู่เอาลบงเป็นดาน้ำกันก็ได้ในเยอะโอ้เป็นดาเป็นดาเอ้ยค่ยขึ้นนังูงแนบันนเยอไนวะอ่าอยานชาใช่ไหมนะเนาะเป็นดเบเา มืาอนี้คุณเข่าพี่้องเอ๋นอเดียวสิประกอบจักตัดเขาดบบ่าไอ้แมนสี่เขี่ยมลงไปตัดเข่าอยู่หน้านั่นนี่พี่้องเอ๋นแบบนี้ก็ได้ตัดได้บ่เขาวานเลยโยตัดตัวมันตัดไหล่เนแน่เนาะสมสมเฮ้านีแหละพี่้องเอ๋นเนาะกะบบืนพี่น้องอ่าบืน แลนทั้งเวียกน้ําแน่และกะเวียกเขาเวียกน้ํพร้อมเนาะทีนี้ก็เป็นกําลังใจให้นี่เด้อพี่น้องเด้ออ่ามาเมื่อนี้น่ะทั้งบ่ิเองเนาะอ่าดีจลพี่น้องเนาะแวขบ่อ่านี่ยหน้านี่่ดีจลเนาะอ่าถือว่ามือนี้บ่ิเองมีรางวัลเนาะอ่ามามอบให้กับทางสามนาเนาะ อย่างนี้ตาดำกันไหคือว่าจ้างจ้างแบบว่าบรให้นะให้ผัวกิงเออเาพันหมูให้คนเออบ้ใหารเ้ยนอสิเออหามให้ผัวเด้อบัดนี้เด้อห้ามเสียงหลังเจ้ผัวเด้อห้ามันี้ไม่เสียงู่คู่เด้อิเด้อขาดนี้กินคู่เลยเนาะ Qua đã của mình khởi ra nghe. Yes, mong ngân hai con. Tình anh, ngân ơn con đương ngân Tìm ơn ngân Tìm ơn yên. Tìm ơn yên. Tìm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  ơn yên. Tìm ơn yên. Tìm ơn yên. Tìm ơn yên. chít ơn yên. Tìm ơn yên. Tìm ơn yên. มีตู้ของทั้งน้องน้ำพนเนาะบัดนี้นะเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจพี่น้องเอ้ย่าหักแพงเนาะหมอบเงินหมอบคำให้บัวจิตเนาะเกไว้พี่น้องจั๊ะแจะเก็บจะหน่อยก็จะเปลี่ยนไปเติมละมันมาจ้ะให้สามีนะวายอบวายอบให้สามีนะพี่น้องเอ้ยเป็นเงินจำนวนหนึ่งพันเนาะ หนึ่งพันกับห้าร้อยบาทาหนึ่งในโอกาสย้อนเนาะย้อนวันเกิดเนาะย้อนหลังวันเกิดย้อนนหลัังวเกิดเนาะโอ้ยสว,วันที่ไหนก็ตั้งแต่ผูเดือนนั้นผูวันที่เช้าสามเดือนที่ผ่านมาเนาะอันนี้วันทีสิบเอ็ดตั้งแต่วันเกิดเพิ่นนะตั้งแต่กินหมูกระท,ทะแต่พอเพิ่นเดี่ยงเนาะ อาเดี๋ยวกินอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวมื่อนั้นเมื่อนั้นพอไดะบ้านนี้นี่ทั้งเอ้อเพิ่นเห็นบ่เอ้อเพิ่นย้อนเหนน็นี่เด้อเนอะ <c ười> อาะขุมขวัญไปเถอะเงินจำนวนพันบาทเนะ 5, านะพันห้าร้อยบาทพี่น,น้องเอ้ยี่ดีฮอดบอลฮอดท,ทีแล้วงามเนาะเพิ่นก็ได้งาม,ามา <c ười> งาม,ามงามงามวะได้หลายหลายใบดเนายจะได้สิได้ดิหาเงินเกิ้งๆเอาสามีนะ สุขสันต์วันเกิดเด้อสุขสันต์วันเกิดโอ้ดีบุกพี่ใจรายเนาะแต่ว่าทั้งเอื่อยพนย้อนหลังวันเกิดพี่น้องอยเนาะโดยจังไรกับทั้งชาวมีนาคอไอ้คนอุตส่ให้ทั้งเอื่อยพนเด้อเนาะจังไรก็ขอให้เอื่อยแล้วก็ครอบครัวเนาะอยู่ดีมีแห้งคนเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อปัชนาจริงไรขอให้ได้นั่งเจริญปัฒนาเนาะอายุมันคนยืนเอ้ เจ็บไข่พยาธิก็ขอให้เาวไวๆเด้อสาธุสาธุดีใจหลายดีใจหลายเนาะแล้วก็บ่จิตยังอ่าสิได้อ่าไปทํานาทีสะพานเป็นสะพานบุญให้กับทั้งเอ้ยเพิ่นอยู่อ่าเบิ่งไปว่าสิเป็นครบครัวใดเนาะทังเอ้ยเพิ่นก็ั้งจิตั้งใจอยากให้อ่ากับคนทุกคนยากเนาะให้มีอยู่มีกินอ่าช่วยซ้ําที่ช่วยไปได้เนาะ สืบเบื้องต้นไปอ่าชวยไข่กูัวบ่ชวยเพิ่นว่าหั่นน่ะพี่น้องเอ้ยตังเยพิ่นก็จัดแจงให้แต่ละครอบครัวอันนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้เอยหลายเนาะอที่ว่ามอบเบีมองงานให้กับทางบจิตเนาะเอาแล้วก็สําหรับคลิปนี้แหละพี่น้องเอ้ยาะสิได้จบคลิปก่อนกันเมือด้บัด้กันเมือด้บดนีค่ําเลยพี่น้องเอ้ย่มื้อก็มือค่ําอี้จนว่าช่วงนี้คือว่าแลักน้อยพี่น้องเ้อทีก มือลงตลาดเท่าก็ตื่นได้เศร้าอีกช,ชู่ๆเ,<อ>เลยเนาะมือนั่นรดนอนหลับว่ะ<า>คนแรกตื่นกอน่อนโมว่ะอยู่คนเก่งเนะแบบเนาะเทาเกี่ยวเข่าแล้วมันเทา,เาน,นอนบ่เพียงพอแล้วมันร่นางกายเทามันแบบมันตื่นมาแล้วมันอยาก วินหัวเลยเนาะอืมอ่าโอเคพี่น้องอ่าๆๆนี่อ่ะเติมน้ํามันนะบ่คิดไว้แล้วหาเนาะบ่คิดไว้ถือไว้คือเก่าเนาะอสิได้ก้องเลยท่านปิดไปแไปได้เนาะปิดกล้องนบจังไดเนาะเมื่อเฮเฮือนก่อนสิเอาเอาคืนอ่สวัสดีสวัสดีเนาะยย